สวัสดีค่ะ เมนูวันนี้นะคะก็จะเป็นเมนูง่ายๆค่ะ ตามที่หาวัตถุดิบได้ในครัวนะคะ ก็จะเป็นน้ำพริกผัดปลากระป๋องค่ะ ทานกับผักสดนะคะ ก็วัตถุดิบก็จะมีเนี่ยค่ะ ปลากระป๋องค่ะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ แล้วแต่ชอบเลยค่ะ สองกระป๋องค่ะ วันนี้จะผัดเป็นน้ำพริกแบบง่ายๆนะคะ แล้วก็กระเทียมสับค่ะ อันนี้สับไปแล้ว หรือว่าตำก็ได้ค่ะ ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ มีใบหอมค่ะ น้ำตาลทราย แล้วก็พริกป่นค่ะ ซอสปรุงรสนะคะ น้ำมันหอย แล้วก็น้ำปลา แล้วก็น้ำมันพืชสำหรับใช้ผัดแค่นี้เองค่ะ ง่ายมากเลยวัตถุดิบ หรือว่าอันนี้เป็นแบบผัดแบบง่ายๆนะคะ ตามที่มีวัตถุดิบมีวัตถุดิบในครัวค่ะ ก็มีแค่นี้ค่ะ หาได้ก็เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มจากวอร์มกระทะให้ร้อนก่อนนะคะ ค่ะ พอกระทะเริ่มร้อนแล้วนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ เบาไฟได้เลยนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมสับลงไปเลย ใส่เยอะๆได้เลยนะคะ กระเทียม ตามชอบได้เลย ชอบให้มันหอมๆ ตอนนี้เราเบาไฟแล้วนะคะ เหลือไฟอ่อนๆพอ แสบตาเลย แล้วก็ใส่พริกป่นลงไปเลยค่ะ ความเผ็ดก็ตามชอบได้เลยนะคะ บอกแล้วนะคะว่าน้ำพริกก็จะเผ็ดนิดนึงนะคะ ก็ผัดกับกระเทียมให้พอ พริกหอมๆกระทะนิดนึงค่ะ จากนั้นก็ใส่ซอสปรุงรสลงไป น้ำมันหอย ตามด้วยปลากระป๋องค่ะ กลิ่นแบบนี้แหละค่ะที่เราต้องการ แล้วก็ผัดลงไปเลย ต้องเร็วนิดนึงนะคะ ไม่งั้นพริกจะไหม้ได้ค่ะ ต้องแบบคนไปเลย ใครจะบี้ปลากระป๋องก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นตัวๆก็ได้ค่ะ แต่ว่าอันนี้เราจะทานกับ ผักสดนะคะ แล้วก็จะบี้นิดนึง บี้ลงไปเลย <coughs> จากนั้นมันจะมีปลากระป๋องที่เหลือเนี่ยค่ะ แล้วก็เทน้ำใส่ลงไป น้ำร้อนก็ได้ค่ะ หรือว่าน้ำปกติก็ได้ค่ะ กรอกๆ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะคะ กรอกๆกับกระป๋องเนี่ยค่ะ แล้วก็เทใส่ลงไป เพราะว่ามันก็จะแห้งเกินไปค่ะ ถ้ามีแต่น้ำปลากระป๋องอย่างเดียว เติมน้ำไปนิดนึงค่ะ ไม่งั้นมันจะข้นเกินไปค่ะ จากนั้นเราจะใส่ เก็บมันนี่ก่อนค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ความหวานก็ตามชอบเลยนะคะ อันนี้จะใส่ประมาณ ช้อนชาครึ่งค่ะ เพราะว่าสองกระป๋อง ส่วนน้ำปลาเราจะเติมทีหลังนะคะ ก็เดี๋ยวรอชิมก่อน อันนี้ก็รอให้เดือดอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็ ค่อยมาดูกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่สุกแล้วอีกทีนึงนะคะ ให้มันเดือดให้มันเข้ากันก่อนค่ะ แล้วค่อยมาชิมกันค่ะ ค่ะผ่านไปประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ ก็กลับมาดูกันนะคะ เริ่มคนได้ที่แล้วค่ะ ก็คนๆนิดนึง ระวังไหม้นะคะ เพราะว่าน้ำมันน้อยอย่างเงี้ย โอเคค่ะ ถ้าอย่างเงี้ยก็คือน่าจะได้ที่แล้วก็ปิดไฟได้เลย เดี๋ยวเราจะมาชิมรสชาติกันนะคะ อืม ใช้ได้เลยค่ะ ขอน้ำปลานิดนึง เมื่อกี้ยังไม่ได้ใส่น้ำปลานะคะ คนนิดนึง <coughs> เผ็ดกำลังดีเลยค่ะ สำหรับคนที่ชอบทานเผ็ดนะคะ น้ำพริกนะคะ แต่ถ้าไม่ชอบเผ็ดอาจจะใส่พริกน้อยกว่านี้ก็ได้นะคะ อันนี้จะผัดเยอะหน่อยนะคะ ก็ทานได้หลายมื้อ แล้วก็ปิดท้ายด้วยใบหอมค่ะ ใส่ไปเลย เพิ่มสีสันนิดนึงค่ะ <coughs> เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตอนจัดใส่จานเสิร์ฟพร้อมกับผักสดนะคะ นี่ค่ะ น้ำพริกปลากระป๋องค่ะ ทานคู่กับผักสดนะคะ แล้วก็ถ้ามีไข่เจียวร้อนๆก็จะดีมากค่ะ ข้าวสวยร้อนๆก็ดีค่ะ นี่ค่ะ หน้าตามาเป็นแบบนี้น่าทานไหมคะ ข้นๆค่ะ นี่ ค่ะ ลองทำทานกันดูนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ